คุณแม่การ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาส
สวัสดีค่ะ
มาสัมภาษณ์คุณแม่กันนะคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออำพันธ์ปัญญาวงศ์
อยู่บ้านอะไรคะ
อยู่บ้านบ้านพระเนตร บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดสุมนเทวราชจังหวัดน่าน
อืมแม่มีอาการอะไรมาคะ
แม่มีอาการที่มาหาคุณหมอคือปวด ปวดขาข้างขวา
ค่ะ
มาทางตะโพก
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้มาได้สี่วัน
เดิน ค่ะ
ไปหาคลินิกหมอมาสาม สามคลินิกแล้วเขาบอกว่ากระดูกทับเส้น
ค่ะ
กินยาก็ไม่หาย ไม่รู้จะทำยังไง เลยขึ้นมาท่าวังผา มาหาน้องสาวที่ท่าวังผา น้องสาวก็เลยแนะนำ
ค่ะ
ว่ามี หมอนวดหรือหมอแนะนำก็เลยโทรศัพท์ไปหาน้องเอ
น้องเอค่ะ
น้องเอ
สุ
พอดีน้องเอก็
อืม สุธีการค่ะ
สุทธิการก็ เสร็จธุระแล้วก็ขึ้นมาหาก็แนะนำเลย
แนะนำ สมุนสมุนไพร
สมุนไพร ตัวนี้จะอะไรอ่ะ ตัวนี้ค่ะ
วียอนเซ่ค่ะ
ยูรินเออ
วียอนเซ่
วีรอนเซ่ค่ะ
อาการปวดมากเลยใช่ไหมคะวันนี้
อาการ อาการปวดมากเดินไม่ได้เลย
นั่งไม่ได้เดิน
ใช้สี่ขา มาสี่วันแล้ว วันนี้ก็
หมอเอหมอเอให้ลองชิม
นวดไปหมอหมอเอ ให้ลองชิม
ชง
ชิมชง แค่อะไรนะ
วียอนเซ่
วียันเซ่สามเม็ด
ค่ะ เชิง
เสร็จแล้วก็นวด
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
น้ำอุ่น เสร็จแล้วก็นวดไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง ก็ชงเป็น เป็นน้ำข้าว ใช่ไหม
เออออแคนออเกรน
เออ ออเคนให้กินหนึ่งแก้ว ตอนนี้รู้สึกว่าเบาขึ้นมา ประมาณสัก หกหกสิบเปอร์เซ็นต์
อาการปวดเป็นไงบ้างคะ
อาการปวดก็เบา
อ่ะ
เบา พ่อกำลังทำพ่ออาการพ่อว่าตัวเองนี้ เป็นครั้งแรก ไม่เคยเป็นประวัติไม่เคยมี
ค่ะ ค่ะ ลองเปิดใจ จะ
ก็เลยอะไรนะ เลยเปิดใจ
จะ
วันนี้อยากจะกินละ อยากจะทำละ
อยากจะหายละ
อยากจะหายแล้ว
เป็นแม่ค้าด้วย
ต้องการ
เป็นแม่ค้า
ต้องเออ เดี๋ยวถ้าหายตัวเองก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นแม่ค้าเอาลงไปขายด้วย
โอ้โหสุด
แต่
ค่ะ
ยอด
ตอนนี้
สุดยอดเลยค่ะ
แต่ตอนนี้ตัวเองต้องทดลองตัวเองก่อน ถ้าเต็มร้อยก็โอเค
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าสนใจที่สุดอยากหายที่สุดเลย
ค่ะ
เออ
ลองเดินหน่อยดูสิคะ
ตอน
ลองเดินหน่อยสิคะเมื่อกี้เจ็บมาก
อ้าว
เดินไม่ได้ เดี๋ยวนี้ลุกได้แล้วค่ะ นี่ นี่เมื่อกี้ต้องประยุงกันหมดเลยค่ะสามสี่คน ตอนนี้เดินได้แล้วค่ะ ดีขึ้นมาแล้วค่ะ
อ่า
อ่า นี่ ทิ้งแล้วค่ะ ทิ้งทิ้งไม้เท้าแล้วค่ะ ทิ้งสี่ขาแล้วค่ะ นี่ยังจะเดินนั่นอยู่ค่ะ โอเค โอเคเอาป้ากลับไปที่เดิมค่ะป้า
กำลังกำลัง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะมันเป็นกำลังนวดเนาะกำลังรักษากำลังนวดอยู่ ไม่ถึง สองชั่วโมงเลย ก็ก็โอเคนะคะ
นี่ลุกได้นั่งได้แล้วค่ะ
ได้นั่งได้ สุดยอด
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs>